สวัสดีครับ พบกันแล้วครับ วันนี้ตาหว่างเล่าเรื่อง <laughs> หยุดไป 2 วัน ปล้ำกับโทรศัพท์ มันว่าเต็มปือเต็ม อัดถึงหยุด อัดถึงหยุด มันไม่ใช่ได้ ปล้ำให้เด็กแลให้ มันว่าเลยไม่รู้ มันลบไปเลยตัวอะไรเลย ลบไปเจ็ดมั่งเลยครับ วันนี้ผมมีเล่าได้ต่อเดียว เอามาแหลงเหมืองแร่ค้างไว้ ชุดเหมืองแร่ ชุดเหมืองแร่ดีบุกของภาคใต้ ซึ่งเป็นวัสดุ เป็นแร่และสินแร่ที่มีคุณค่ามากเลยตั้งแต่นู่น ตั้งแต่พระเจ้าตากที่ผมเคยเล่านะ คือตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรม เกิดฝรั่งเขาเริ่มผลิตอุตสาหกรรมได้ เปลี่ยนเครื่องจักร มีเครื่องจักรใช้ขึ้นแล้ว ก็พอเกิดมีความจักร การทำเหมืองแร่ในภาคใต้เราก็เริ่มพัฒนา มันไม่ใช่พัฒนานั้น มันเริ่มมาตั้งแต่ฝรั่งเริ่มล่าอาณานิคม พอเขาต้องการใช้แหล่งแร่ในการผลิตวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้เกี่ยวกับโลหะ โลหะหนึ่งก็คือดีบุก ซึ่งแถวภาคใต้ที่ว่าทำกันอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่เที่ยวร้อนแล้ว ทำในห้วยในหนอง ก็ขายได้ราคา จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ 2 ที่แล้วนะ คนจีนก็เริ่มไหลเข้ามา เพราะเขาต้องการมาก พวกอังกฤษที่เข้ามาตั้งบริษัทรับซื้อสินแร่ แล้วก็เขาก็ล่าอาณานิคมไปด้วย ก็ยึดครองมลายู โดยใช้คนงานจีนฮกเกี้ยนที่ว่ามาตั้งฐานอยู่ที่แถวมลายูนั่นแหละ ทำเหมืองแร่ขนาดใหญ่เลยแพร่หลายเข้ามาในถลาง ที่ภูเก็ตก็พบแหล่งแร่ ก็เลยขยายขึ้นมาที่นี่ จนกระทั่งต่อมาเรื่อย จนรัชกาลที่ 2 รัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ พอขนาดที่ภูเก็ตเริ่ม ถลางเริ่มมีศึกสักครั้ง เรียกว่าศึกพม่า <laughs> มันมีศึกนั่นแหละ ที่คุณหญิงมุก คุณหญิงจันนั่นแหละ ที่รักษาเมืองนั้น นั่นพม่ามัน มันคล้ายๆ กับมาปล้นนั่นพม่า เดี๋ยวนั้นนะ เพราะมันระดมพลนี่ไปตีกรุงเทพฯ แต่ว่ามันระดมพลแล้วถึงเกิดขัดข้องพันพรือไม่รู้ กันนี้นายทหารมันว่า ไหนๆ ระดมพลไปแล้ว อย่าหยุดเจอ เอายกไปตี <laughs> เมืองฝ่ายใต้ว่า <laughs> มันก็อนุญาตแม่ทัพมาว่าตีฝ่ายใต้กัน มันแบบทำตีตีจนนั่นนะ เกิดวีรสตรีไทยกันนั้น ก็ ก็คงในระยะนั้นนะ แต่เกิดสงครามทำให้พวกนักหาแร่คงจะไม่ได้หาแร่แล้ว เลยกระจัดกระจายออกมาจากต่างพื้นที่กันนี่ มาแถวระนอง มาแถวสุราษฎร์ เที่ยวหาแหล่งแร่กันเลย ก็ได้แหล่งแร่แหล่งอื่นขึ้น เขาก็สำรวจ ฝรั่งเขาก็มายึดแหล่งมันนะ ระยะรัชกาลที่ 3 มันเขาก็สำรวจแล้ว ก็มันก็ยึดมลายูแล้ว ถึงประเทศไทยเราก็พวกที่สำรวจ เซอร์เวย์ มันก็เที่ยวเซอร์เวย์ทั่วเม็ด ครับ จนกระทั่งมันมาพบแหล่งแร่หลายแห่งระนอง ที่ผมว่าเกิดบุคคลสำคัญที่เข้าไปในสมัยรัชกาลที่ 4 คือก็ซุนเจียง ที่ว่าได้ไปขออนุญาตเหมาเมือง สัมปทานเหมืองแร่ดีบุกแต่เพียงผู้เดียวส่งออกได้ แล้วก็ส่งไปราชสำนัก ส่งกลุ่มไปกะไปในนวดในเมืองหลวงนู่น ก็ส่วนหนึ่ง คืออันเขาเหมากันไปเลยว่าปีหนึ่งเท่าไร ปีหนึ่งกี่หาบก็ว่ากันไป ส่งไปที่เมืองหลวง เหลือจากนั้นเขาก็แกก็ขาย แล้วก็แพร่หลายขายเอง ขายไปเกี่ยวกับปีนัง เพราะว่าบริษัทอังกฤษมาตั้งบริษัทแล้ว จนกระทั่งมาตั้งเป็นเรือขุด ที่ผมว่าเรือขุดก็เริ่มอุตสาหกรรมการขุดแร่ก็เกิดขึ้น เพราะเขาคิดเครื่องจักรขึ้นได้แล้ว ในสมัยน่าจะรัชกาลที่ 5 เริ่มคิดเครื่องจักรขึ้นได้แล้วก็มีการหลอมเหล็ก มีการหลอมดีบุก ดีบุกพาไปใช้เคลือบสังกะสี เคลือบดีบุก มางั้น แต่ก่อนก็มันจะมีเบื้อง บ้านเรามีสังกะสีมาแต่นอกกันแถวว่าเราตั้งกันกว่าตั้งมุง หลังคาไม่เป็นสนิม สังกะสีแต่แรก ร้อนย่อยๆ <laughs> ครับ นั่นก็ผมเล่าคร่าวๆ มาก็ลืมมาถึงลูกของก็ซุนเจียง ที่ระนองได้ก็ตั้งเป็นเจ้าเมืองระนอง ก็ลูกๆ แล้วคนที่ว่าก็จิมปี้มั่งไปครอง ไปปกครอง ไปเป็นเสนาบดีปกครอง ไอ้สังก็เป็นพระรัชดานุประดิษฐ์ คงจะพังงาระนอง สตูลไรแถวนี้น่าจะเพนะ น่าจะในตระกูลนี้ เพราะเขามั่งคั่งมากแล้ว จนกระทั่งผมว่ามาที่คณะที่แพร่หลายมาแถวภาคใต้ก็คงนักสำรวจคงจะมาถึงนาสารแหละ นาสารที่ว่าพอรัชกาลที่ 5 แล้ว ไอ้ของบริษัทไทยเมกกินเนี่ยเปิดขึ้นก่อนที่ อะไรนะ ที่ระนอง ที่อ่าวอะไรระนองนั่น เดี๋ยวก็มาแห่งที่สองก็น่าจะที่ละไอ้นี่ ที่ห้วยมุดนาสารเลย นาสารก็น่าจะจากชุมชนเก่าๆ โบราณ ก็เมื่อพบแหล่งแร่ เดี๋ยวก็ตั้งเป็นอำเภอขึ้น ตั้งเป็นอำเภอนาสารขึ้น อุ้ยยา ผมย้ายมาอยู่นาสารเนี่ย ไม่ใช่สวยแหลงถึงนาสารแล้ว พอผมย้ายมาอยู่แถวนาสารนี่อุดมสมบูรณ์จริงๆ แสดงว่าเมื่อมีทางรถไฟผ่านภาคใต้สมัยรัชกาลที่ 5 แล้ว ก็น่าจะเหมืองไซมิติน เดี๋ยวก็จะเปิดเป็นสำนักงาน ข้างทางรถไฟที่โรงเรียนนาสารนะ โรงเรียนนาสาร โรงเรียนประชาบาลนะ ที่ข้างทางรถไฟ จะตกทางรถไฟแถวนั้นนะ จะตกทางรถไฟนั้น โรงเรียนนาสารนะ แต่ก่อนคงจะเป็นที่ตั้งสำนักงาน เพราะว่าแถวนั้นเหมืองขนาดใหญ่ เหมืองแกะขนาดใหญ่ เดี๋ยวนี้เป็นภูเขาหรือขี้ทราย ยังเป็นสถานที่เที่ยวของนาสารอยู่ปัจจุบันนี้ แต่จริงไอ้เหมืองอื่นๆ นั้นที่เป็นภูเขาแบบนั้นนะ ก็ขายทรายกันหมดแล้ว แถวบ้านเรา <laughs> ห้วยมุดมาต่อกับห้วยใหญ่อะ ห้วยใหญ่ขี้ทรายเลยกอง โอ้โห กำรวยกัน ก็ขายทรายหมดแล้ว มือเป็นที่ราบเป็นสวนหมดแล้ว แต่ห้วยมุด นาสารยังเหลือ โอ้ ห้วยมุดก็เปลี่ยนหมดแล้ว กลายเป็นสวนปาล์มสวนยางหมดแล้ว ครับ นั่นก็คือนาสารเริ่มเจริญขึ้นเลยกันเนี่ย พวกคนงานจีนที่ว่าหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวนั้นน่ะ ผมมาอยู่ที่ห้วยกรวด ที่เขตนาสารนั่นแหละ ผมมาปลูกหนำอยู่ตรงนั้นก็เป็นแหล่งแร่ เขามีเหมืองรูเหมืองหลวงกัน ไปมีแผ่นไม้ แผ่นไม้ที่เขาค้ำยันที่ว่าหลวงเขาไปหา ต้องเป็นคนจีนแน่ ก่อนที่จะประวัติเหมืองก็น่าจะมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ชาวบ้านก็เที่ยวร่อน เป็นราคาดี ได้ดีบุกสักโลสองโลก็หมายความว่าได้ทองบาทหนึ่งแล้ว อยู่ได้ตังค์ก็รับซื้อ ห้วยมุด ชาวบ้านก็เลยเวลาว่างเที่ยวไป เวลานั่นนะ ตามขี้แร่ ตามที่เขาร่อนแร่นะ นั่งถ่ายร่างกัน <laughs> ก็เป็นร้อนกันเต็มแหละ นั่นก็คือที่นาสาร แล้วความเจริญก็เริ่มเกิดขึ้นที่นาสารนั้นนะ ถึงมันเกิดตำนานอันนี้กันแล้ว ที่คนงานมาเลเซีย บริษัทไซมิติน มันคนฝรั่งลงมาอยู่เป็นสำนักงาน แล้วก็คนงานไหลมาเลเซีย เกิดตำนานที่บ้านนาสาร เกิดตำนานหอโรงเรียน หอโรงเรียนนี่มันออกกันที่นาสาร คนมาเลเซียเขาเอาจากพันธุ์หอดีๆ แถวมาเลมาปลูกเลย มากินนะ พันธุ์ไม่ใช่มาปลูก มากิน มากินหอพันธุ์ดีนะ หอพันธุ์ดี แล้วเนาะ หวานกรอบ จะมันออกขึ้นต้นหนึ่งที่ข้างโรงเรียนนาสารนะ คราวนี้แพร่หลาย ทั่วเม็ด ในทั่วประเทศ หอโรงเรียนเพ หอโรงเรียนนาสารเพ เดี๋ยวชื่อหอโรงเรียนนาสารเลย นั่นก็คือเป็นตำนานขึ้นมา พอนาสารก็เริ่มเจริญขึ้น เพราะมีทางรถไฟ มีถนนหนทางตัดผ่าน ก็เกิดเป็นแหล่งชุมชน คนจีนเขามาตั้งรกรากอยู่ ไม่รู้ว่านะ คนนาสารเขาก็รู้กันว่าเคยเป็นเคยอะ ผมมันมาแต่นอกมารู้มา แต่ว่ามันเป็นตลาดที่เจริญขึ้น ก็เพราะวัฒนธรรมเหมืองแร่เนี่ยที่เผยแพร่ไป ไม่ใช่แต่นาสารนะครับ หลอดในย่านเนี่ยมีแหล่งแร่ เช่นบ้านนาก็มีหลายแห่ง เช่นห้วยใหญ่ แถวเนี้ยห้วยกรวดมีแหล่งแร่ เดี๋ยวไปนครก็มี เป็นแหล่งแร่ แต่ว่าที่บริษัทใหญ่ๆ ตามที่รู้ก็คือบริษัทไซเมทิน แต่การล้มเลิกเมื่อผมมาอยู่ นั่นนะ ที่ว่าเรือขุด เรือขุดที่เข้ามาแพร่หลายทางภาคใต้เนี่ย เป็นตำนาน ชาวบ้านยังไปพบกันทีหลังที่น้ำเค็มเหมือน <laughs> หมู่บ้านน้ำเค็มที่ว่าเกิดสึนามิกัน นั่นนะ เป็นหมู่บ้านแต่ไปหาแร่กันอยู่กลางสุดแล้ว อยู่กลางสุด เขาไปร่อนทำแร่ ร่อนแร่กันที่น้ำเค็มมัน เนี่ยความเจริญคือเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง ด้านหลังก็ผลไม้ ด้านหลังไอ้ยางพารา พญาราชดานุประดิษฐ์ของทีมนาระนอง ทีมคอซุนเจียง คอทิมบี้นั่นแหละ เจ้าพระยาราชดานุประดิษฐ์ถึงเขากับกาค้าอยู่กับปีนัง กับมาลายู เลยเอาพันธุ์ยางมาปลูก มาเผยแพร่กัน น่าจะเผยแพร่ไปแถวจากนู้น จากภูเก็ต จากตรังนู้นก่อนเพื่อน นี่ก็เผยมาแถวนี้ ก็เลยกัน นี่คือน่าจะทางแร่ดีบุก ทางหอโรงเรียน โอ้ นาสารนี่พบอย่างแล้ว นึกว่าเม็ดแร่แล้ว ไม่พบ ไม่เม็ด ตั้งแต่ผมอยู่ก็ยังค้นแร่กันจนปัจจุบันมา ไอ้ยิปซัม โอ้ ยิปซัมค้นมาไม่รู้ 20 ปีแล้ว บริษัทยิปซัมชุมพลพวกเนี้ย เขามั่งคั่งร่ำรวยกับยิปซัมยังไม่หมดเลยที่แหล่งแร่ นาสารนี่มันทั้งยางพารา ทั้งหอโรงเรียน ทั้งดีบุก ดีบุกหมดมายิปซัมครับ วันนี้ผมเล่ากล่าวๆ กันไปพอเป็นสังเขปว่าความเจริญมั่งคั่งมากับเนี่ย กับเรื่องเหมืองแร่เนี่ยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ